ไปควิดพี่อาร์มไง ไปแล้วกู
ถึงที่พักอยู่แล้วเย้ย
เอียที่พักอีกประมาณห้าร้อยเมตรเอีย ลูกพี่ ลูกพี่เอ้ยไปดิไปดิ
อ้อมอ้อมมาทางนี้ข้างหน้าวัว
ไออาร์มาเล่นมึงแน่ มาถ่ายดิ
วัวพี่เหรอเปล่า โอ้ยมันควิดนะ
เออ
ไปควิดพี่อาร์มไง ไปแล้วกู
ไปแล้ว
คิดฮอดทุกมือบ่ลืมคำสัญญา สิอวยหาคืนเจ้าอีกบ่โด ยังห่วงหา คือเก่าเฝ้าอดทนคิดฮอดหลาย
มึงก็อย่าเปิดเต็นท์ไว้อะ
กลางแล้วนะ
เอาไงอะ
ตรงนี้แหละไม่ต้องยึด
เออกลางเลย
เออตรงเนี้ยนะ
เยอะเลย แต่ตอนเย็นมันจะ
เฮ้ยแต่ว่าเต็นท์มันจะยึดยังไงวะ
คือพรุ่งนี้มึงจะอยู่ที่นี่กัน
ก็ไม่ต้องยึด
ไม่ต้องยึดไง
ทั้งวันเลยเหรอ
กลางแล้วก็ตั้งไว้เลย
ฮะ
ตอนเช้าอะร่มตอนเย็นน่ะร้อน
ตกทางนี้เหรอพระอาทิตย์อะ
เออ
อืม
สวยนะ
แต่ตอนตอนเย็นเราไม่ได้นอนอยู่ตอนเย็นเราออกไปข้างนอก
อ่า
ตอนเย็นมันก็ร่มแล้วมันอาจจะร้อนนิดหน่อย
แล้วนี่เชือกเขี้ยอะไรปะ
แต่ของไปแบงค์ไม่ร้อนของเราร้อน
แป๊บนึงทำไมมันต่อกันยาวอย่างงี้วะ
งั้นแหละมันต้องยึดจ้ะ
เป็นหรือเปล่าวะ
ไม่เคยประกอบเต็นท์นะเหี้ยเคยแต่นอน
เต็นท์เต็นท์พี่ปามาเข้าข้างหน้าปวดเปล่า
แม่งพัดลม
เรามีผ้าปู
เฮ้ยกลางคืนไม่น่าร้อนมั้ง
มันก็ตอนดิ่งลงเนี้ย
มันอยู่ข้างน้ำจะร้อนเหรอ
นอนเนี้ย
แต่ตอนกลางวันเนี่ยร้อน
ก็ใช่ก็ต้องนอนไหนอ่ะ
เออมันอยู่ตามเขาเนี่ย
หัวเราต้องไปทางนี้อยู่แล้ว
แต่ถ้ามึงเอาพัดลมมาก็ก็เกินไปอ่ะ
เนาะ
มึงจะแบกมายังไงวะขับมาไอ้พัดลมก็หมุนเรื่อยอ่ะ
จะแบกมาไงวะ
ต้องพัดลมตัวเล็ก
อืม
ขอโดนแดดอีกสักครั้งให้จิตใจฉันยังคงสดใสเบ่งบานอยู่เสมอดังดอกบัวน้อยที่เชยชูช่อรอแดดยามเช้าแบบยาวๆไปเลยอย่าไว้วัน อย่าไว้วัน สงบสยบทุกความเคลื่อนไหว กระตุกสะดุดอย่าไปหวั่นไหว กระเสือเกิดมาเป็นคนใช่ไหมเมื่อจิตอิสระจังหวะมันไหลคารมคมคายไม่ควรคลั่งไคล้เมื่อมีของดีก็มาแบ่งกันใช้ ขอโดนแดดอีกสักหนอยากจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดกลายเป็นหมาวัฏฏะสงสารไม่เคยดับสิ้นสุดเขตปรารถนาอย่าอ่อนล้าแม้ปัญหาใดๆอย่าหวั่นไหว สงบสยบทุกความเคลื่อนไหว กระตุกสะดุดอย่าไปหวั่นไหว กระเสือเกิดมาเป็นคนใช่ไหมเมื่อจิตอิสระจังหวะมันไหลคารมคมคายไม่ควรคลั่งไคล้เมื่อมีของดีก็มาแบ่งกันใช้ ขอโดนแดดอีกสักหนอยากจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดกลายเป็นหมาวัฏฏะสงสารไม่เคยดับสิ้นสุดเขตปรารถนาอย่าอ่อนล้าแม้ปัญหาใดๆอย่าหวั่นไหว มนุษย์พุทธศรัทธาและปัญญา อย่าหวั่นไหว อย่าหวั่นไหว